สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมกฤษพลเดชวิสัยครับ การประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในวาระ ในญัตติอภิปรายเรื่องงบประมาณก็สิ้นสุดกันไปแล้ว ภาพรวมนะ ผมคิดว่าการประชุมครั้งนี้ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ มากๆเลยนะ ทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้าน เป็นการพูดการอภิปรายที่ พัฒนา มากๆฝ่ายรัฐบาลนะครับรัฐมนตรีแต่ละท่านก็ออกมาตอบได้ฉะฉาน แล้วก็ถือว่าทำการบ้านมาดีแต่ฝ่ายรัฐมนตรีเขาก็มีทีมงานอยู่แล้วไง มีปลัดกระทรวงมีเจ้าหน้าที่อะไรเยอะแยะมากมายเพราะ เริ่มแรก คือฝ่ายรัฐมนตรีต้องตั้งรับก่อน ใช่ป่ะ ฝ่ายค้านจะออกมา มาอภิปรายก่อน คุณชัยธวัฒน์ประธานฝ่ายค้าน ไม่ใช่ประธานฝ่ายค้านผู้นำฝ่ายค้าน เป็นการอภิปรายที่สั้นที่สุดเลย ปกติเขาพูดกันเป็นชั่วโมงอ่ะคุณชัยธวัฒน์น่าจะพูดสิบกว่านาที ไม่น่าจะเกินยี่สิบนาทีนะก็คือเนื้อเนื้อเน้นๆเลย ก็ก็ถือว่าโอเคนะมันก็ไม่ยืดเยื้อมันก็ไม่น่ารำคาญ เพราะว่าพอคุณชัยธวัฒน์พูดปุ๊บทีมงานของรัฐมนตรีทีมงานของนายก ก็ต้องแบบ ว่าพูดอะไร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 วะอ่าแล้วก็ ก็คอยไปแก้เกมเอาที่หลังก็มีเวลา นะ แล้วฝ่ายค้านโดยเฉพาะสสสสหน้าใหม่สสสมัยแรกสสซึ่งอายุไม่มาก ทำการบ้านมาดีมากๆดีจริงๆอภิปรายและเห็นภาพ บางครั้งนะ บางคนนะผมว่า รัฐมนตรีนั่งฟังเลยยังงงเลยมึงรู้มากกว่ากูเองนะไอ้เรื่องนี้กูไม่รู้เลยนะ เขากูก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งทำงานมาไม่กี่เดือนเนี่ย มึงรู้ดีจริงๆก็ต้องหันไปสบตา ไอ้พวกปลัดกระทรวงพวกอธิบดีต่างๆว่าเฮ้ยมันยังไงวะรีบด่วนเดี๋ยวกูจะได้แก้เกม ถือว่าสอบผ่านนะครับสอบผ่านหลายคน มากๆเลยส่วนพรรคก้าวไกลเขาไอ้คนเก่าๆเขาก็ไม่ให้มามีบทบาทเท่าไหร่นะก็มีคุณวิโรจน์มีคุณรังสิมันต์โรมแต่เขาจะแบบเปิดทาง ให้กับสสรุ่นใหม่ แล้วก็ทำหน้าที่ก็ถือว่าว่าดี สอบผ่านนะครับ แล้วพรรคประชาธิปัตย์เป็นไงคุณจุรินทร์เนี่ยจริงๆแล้วพูดดีนะพูดดีมากเปิดฉากดีมากยกตัวอย่างอะไรดีมากแต่ผมติอยู่นิดนึงอะไม่น่าไปพูดถึงคุณทักษิณเลยไม่น่าไปพูดถึงชั้นสิบสี่เลยคือถ้าตัดตรงนี้ไปนะ มันจะสุดยอดเพราะพอเราฟังแล้วเหมือนกับก็มีความฝังใจกับคุณทักษิณอะไรเงี้ยพอไปปัดฝังใจอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้งบประมาณน่ะที่ไปดูแลคุณทักษิณนั้นมันนิดเดียวอ่ะ คือคุณจุรินทร์เขาพูดถึง ถึงถึงถึงเงินของกรมกรมราชทัณฑ์ไงคืองบประมาณมันนิดเดียวอ่ะมันไม่ใช่สาระสำคัญกับงบตรงนี้ไงใช่ป่ะ ก็ไปย้ำไปหน่อยก็ก็ไม่ไม่ ทำทำไมอาจจะดีกว่านะแต่นอกนั้นดีเพราะคุณจุรินทร์ท่านเป็น เป็นคนที่พูด ฟังแล้วเข้าใจง่ายแล้วก็ ลีลาการพูด ดีมากๆว่างั้นเถอะ ส่วนนายกรัฐมนตรีก็คือพยายามจะตอบ พยายามจะอธิบาย พยายามจะใส่ใจ ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคจริงๆแต่ก็ติหน่อยหนึ่งตอนที่ไม่ควรน่าจะไปแซวไปกระแนะกระแหนคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ไม่น่าจะไปพูดว่า รัฐมนตรีภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มาไม่กี่เดือนเอง ผลงานแบบ แบบดี ดีกว่าคุณจุรินทร์ที่เป็นรัฐมนตรีมาสี่ปีไม่ควรพูด ไม่ควร คือเราเป็นผู้ใหญ่อะ เราเป็นนายกรัฐมนตรีอะบางทีเราก็ต้องตัดเรื่องเหล่านี้ออกไปบ้าง มันเป็นเรื่องที่ ไม่ดีหรอก เขาอภิปรายเราออกประมาณงบประมาณเราก็อธิบายว่าทำไมงบประมาณเราอธิบายว่าคุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า เราจะไม่ต้องไปเทียบกับรัฐมนตรีคนก่อน นะก็ก็ก็อย่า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 ปากเบานะท่านนายกเศรษฐาอย่าไปไปตอบโต้อะไรใครเขาก็ให้มากหรอกอยู่นิ่งๆ ดีกว่าตอนนี้ก็เป็นนายกมาหลายเดือนแล้วก็น่าจะรู้ ช่องทางแล้วว่า นายกเศรษฐาเป็นคนฉลาดมากๆผมเป็นคนฟัง ฟังนายกเศรษฐา พูดอภิปรายครั้งแรกในชีวิตของท่าน ที่จังหวัดพิจิตร ตอนนั้นผมก็ไปช่วยพรรคเพื่อไทยอยู่ ก็ไปฟังครั้งแรกเลย ครั้งแรกท่านก็ยังเก่งๆอยู่ แล้วหลังจากนั้นท่านก็มาพิษณุโลก มาพูดครั้งที่สองที่พิษณุโลกโอ้ครั้งนี้ท่านเก่งดีขึ้นเยอะ พัฒนาขึ้น เยอะมาก พิษณุโลกพูดสองครั้ง ไปพูดที่อำเภอบางระกำครั้งหนึ่ง พัฒนาขึ้นเยอะมากแล้วก็มาพูด ที่อำเภอเมือง ครั้งหนึ่งผมยังคุยกับหมอชลน่านเลย หัวหน้าพรรคอะว่าหมอ ใครเทรน คุณเศรษฐาเนี่ย ครั้งแรกก็ยังแบบเก่งๆอ่ะครั้งที่สองโอ้โห ที่ที่บางระกำเนี่ย ดีขึ้นเยอะเลยพัฒนาไวมาก หมอชลน่านก็บอกว่าครับใช่ใช่เพราะว่า ก็แกก็คงจะเทรนเขาชมมีการบีบเบิร์บอะไรกันเพราะหมอชลน่านเป็นนักพูดอยู่แรงอ่ะ <coughs> เขาเป็น เขาก็คงจะมีการบีบมีการอะไรกัน แล้วเป็นไงโอ้โหถัดมาเนี่ยเป็นนายกไม่กี่เดือนมันพูดดีพูดเก่ง การปราศัยข้างหน้าแกต้องพูดพกโคตรเจ๋งกว่านี้อีกจริง นะ อ้าว แล้วส่วนรัฐมนตรีคนอื่นๆนะก็มาตอบโอเคนะแต่ละคนก็มาตอบได้ ได้ดีแต่บางครั้งก็ตอบ ถามไม่ตรงคำตอบ <laughs> นะครับ ก็มีบ้างแต่ภาพรวมทั้งหมดดีแล้วก็ก็ผ่านอยู่แล้วครับงบประมาณเพราะว่าเสียงของรัฐบาลมันเยอะกว่าอยู่แล้ว นะก็ผ่านแบบฉลุยเลยทีเดียวมีมีสื่อมวลชนช่องหนึ่งอะผมโคตรขำเลยคือเขาเขาเขาจะเปิดอะ คือ <coughs> เขาจะมีหนังตัวอย่างอะคือเขาจะตัดไปโฆษณาไงเขาจะมีหนังตัวอย่างอะ เดี๋ยวมามาดูกันที่ว่าการประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่ใช่ไม่ไว้วางใจ อภิปรายงบประมาณครั้งนี้ คะแนนเสียง ถล่มทลายฝ่ายไหนจะชนะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาค่ะแล้วก็ตัดไปโฆษณาแล้วก็กลับไอ้ห่ามึงบอกกูก็รู้อยู่แล้วถล่มทลาย ฝ่ายรัฐบาลมันก็ต้องชนะสิวะแกก็แบบก็ฟังแล้วก็ขำ โอเค อ้าว <coughs> สรุปผมอยากจะบอกพวกเราอย่างนี้นะครับว่า พวกเราก็มักจะไปด่านักการเมืองนะ การเมืองมันไม่ดีการเมืองมันน่าขยักขยงอนนู้นนี่นู้นแต่ จริงๆแล้วนะครับ การเมืองนักการเมืองเป็นส่วนสำคัญที่จะผลักดัน นโยบายอะไรต่างๆ ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองก็มาจากนักการเมืองนะครับ ในอดีตที่ผ่านมา เราก็จะมีรัฐบาลทหารจากการทำการรัฐประหารแล้วมีรัฐบาลเผด็จการแล้วก็สลับกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาจนถึงณวันนี้ ก็ ระยะเวลามันก็มา พอสมควรแล้วการเมืองก็พัฒนาขึ้นเยอะสสก็เปลี่ยนใหม่เป็นสสที่มีคุณภาพสสที่ทำการบ้านสสที่มีความรู้ นะทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านรัฐมนตรี ก็จะเป็นรัฐมนตรีที่ มีประสบการณ์มีความรู้ เพิ่มขึ้นมากขึ้นแต่ก็ยังไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังดีขึ้นเยอะๆมากๆนะครับ ก็ดูสิประเทศไทยเจริญไหมล่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่ ผมจำความได้ไทย พม่า ลาวเขมร สมัยก่อนไทยกับพม่าก็สูสีกัน แต่ถ้าเป็นสมัยพระนเรศวรนะพม่าเจริญกว่าไทยเอามาสมัยเนี่ยปัจจุบันสูสีกันในการเอาเตะบอลแล้วกัน ฟุตบอลไทยกับพม่าแม่งผัดกันแพ้ผัดกันนะสมัยก่อนผมเด็กๆโกในดวงใจผมคืออัศวินชื่ออัศวิน นะผัดกันแพ้เอาแค่ฟุตบอลนะ เป็นไงและตอนนี้ฟุตบอลไทยกับฟุตบอลพม่าเป็นไงถึงจะไม่ได้เป็นไปบอลโลกก็ตาม แล้วก็โยงมาถึงประเทศเราความเจริญระหว่างประเทศไทยกับพม่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นนี่เราก็มาจากนักการเมืองทั้งนั้นแหละครับ เพราะเราก็ต้องให้ความหวังแล้วก็ต้องศรัทธาเราก็ต้องรู้เท่าทัน กับนักการเมือง รู้เท่าทันกับการไปหย่อนบัตรเลือกตั้ง นะ หลายที่หลายพื้นที่ประชาชนก็สอนมวยสสไปเยอะแยะทำไมถึงมีสสสอบตกเกิดขึ้นเนี่ยทั้งทั้งที่เคยเป็นสสมาก่อน เพราะว่าประชาชนเขารู้เท่าทัน ว่าไม่ควรจะเลือกมึงอีกต่อไปละ เพราะมึงไม่ได้เรื่อง โดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนเขตบ้านนอก แต่ถ้าเขตกรุงเทพก็แห่ แห่ตามกันเขตกรุงเทพเขตในอำเภอเมืองก็แห่ตามกันไม่ค่อยจะใช้สมองในการหย่อนบัตรเลือกตั้งสักเท่าไหร่หรอก กรุงเทพแม่งเลือก ใครกูก็เลือกนั้นกรุงเทพแม่งเลือกพรรคไหนกูก็เลือกพรรคนั้นแล้วคนกรุงเทพมักจะโดนหลอกเป็นระยะระยะเพราะคนกรุงเทพขี้เบื่อชอบเปลี่ยน แรกๆก็ประชาธิปัตย์ พอประชากรไทยมาก็เปลี่ยนเป็นประชากรไทยอ้าว พลังธรรมมาอ้าวเปลี่ยนเป็นพลังธรรมอีกแล้ว อ้าว คราวนี้ ไทยรักไทย ก็เปลี่ยนมาไทยรักไทยก้าวไกลอ่ะเปลี่ยนไปก้าวไกลอีกแล้ว อ่ะก็วนไปวนมา อยู่อย่างเงี้ย ครับผม นั่นแหละ แล้วคนอำเภอเมืองก็ไปตาม คนกรุงเทพนะแต่ถ้าชานเมืองรอบนอกเขาจะเขาจะมีวิธีเลือกของเขา นะแล้วก็ไอ้สส จะทำประโยชน์ให้กับพวกเขา นั่นแหละครับคือเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังอย่าไปเบื่อการเมืองแต่ขอให้เราเท่าทันการเมือง ก็เท่านั้นเองครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่ดำเนินในแง่มุมของผม นะครับผม คาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ผมบรรจงเขียน บรรจงแต่ง รวบรวม ประสบการณ์ทั้งหมดมาใส่ไว้ในนี้ จะพลิกชีวิตกันยังไง ก็ลองอ่านดู เราก็จะสามารถพลิกชีวิตได้แน่นอนครับ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ แล้วก็แนะนำ พระนางพญาสยามนะครับผมซึ่ง ปลุกเสกสามวาระ วาระแรกวัดราชบูรณะวาระสองวัด นางพญาวาระสามวัดราชมณฑปนะครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาท ครูอาจารย์จ้ำศรีบุรพานะครับแล้วก็ผมก็ร่วมกันสร้างนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันนะครับเงินเข้ากองทุนอิสระพลครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ผม เล่าให้ฟังทุก ทุกเรื่องนะครับบันเทิง กีฬา การเมืองก็จะอยู่ในช่องกริชโพสต์ชาแนล นะ แล้วผมก็ พยายามจะนำเสนอเรื่องราวที่ คาดว่าเป็นประโยชน์กับผู้ฟัง นะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปดูโฆษณาท้ายคลิป นิดหนึ่งแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของ ผมด้วยนะครับเพื่อให้ช่องกริชโพสต์ชาแนลดำเนินต่อไปได้ อย่าง อิ่มมีพีมัน ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ ขอให้พาคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้